ไอ้อ้วน วันนี้ขายยาได้เท่าไหร่วะ
กูขายไม่ออกเลยว่ะ
เฮ้ยทำไมขายไม่ออกวะมึงอู้งานเหรอวะไอ้อ้วน
โอ้ก็ไม่มีคนมาซื้อยาเลยอ่ะ
เฮ้ย กูว่ามึงอู้ว่ะ อ้วนก็อ้วนยังจะทำงานอย่างนี้อีก ไม่ไหวว่ะ
มึงว่ากูอ้วนมานานแล้วกูรู้สึกว่ากูไม่ชอบนะ
เอ้ยแล้วมึงมีอะไรป่ะไม่พอใจอะไรเหรอ
สักหมัดไหมล่ะ
เฮ้ยพูดงี้ดีกว่าไอ้อ้วนหรือมึงจะเอาอ่ะ
ก็มาดิ เอา ได้แค่นี้เหรอวะกระจอกว่ะ
เออฝากไว้ก่อนนะไอ้อ้วนคราวหน้ามึงเจอกูแน่
เฮ้ย มีเรื่องอะไรกันวะ โอม
ไม่มีอะไรครับ มันแค่มาหาเรื่องผมเฉยๆมันเดินมาหาเรื่องเรานะเราก็เลยสวนไปสักหมัดหนึ่ง
โอ้ย เฮ้ยแล้วทำไมสภาพมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
มันสวนมาเราก็สวนกลับไง
พามันไปโรงพยาบาลดีกว่านะเดี๋ยวมันตายขึ้นมาจะแย่นะ
ปล่อยไว้ตรงนี้แหละ
เอาเงินของมันมาก่อนได้มันมีเงินหรือเปล่าดูล้วงกระเป๋ามันดูสิ อุ้ย เจอไหม
มันไม่ได้หยิบมาเลยนะ
โอ้ ฉันเจอเหรียญ5 บาทสุดยอดเลย ไปกินพิซซ่ากันเถอะไป
นายนำไปเลย
ไป ชิวๆนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว น้องสาวข้างหลังไปด้วยกันไหมจ๊ะเฮ้ยต้องมาด้วยกันซะหน่อยแล้วนะมันนั่งอะไรคนเดียวแล้วเฮ้ยโอมเขาไม่คุยกับเราว่ะทำไงดี
น้องสาวลุกขึ้นมาสิ
เหมือนเขาจะหยิ่งนะเรากระทืบเขาไหมเผื่อเขาจะดีขึ้นนะอาการ อุ้ยในตอนผู้หญิงเหรอเนี่ยสุดยอดไปเลยโอมเอาอีกเอาอีกดิกระทืบเลยนั่นแหละ อู้มันต่อยไม่เข้าวะ
พวกมึงทำกูไม่พอมึงยังทำผู้หญิงอีกเหรอวะ
เฮ้ย เงียบปากไปนอนนิ่งๆอ้าวอ้าวอ้าวไม่ กระทืบไอ้คนที่นอนดีกว่าอย่าง
เดี๋ยวกูหายที่เดี๋ยวเจอกัน
ปากดีเหรอฮะ
นอนเรียงแล้วยังพูดเยอะอีกเหรอ
นี่เหยียบมันให้เละไปเลย
เออ
เอาให้หมู
โน่นห้ามึงเจอเฮียแน่
เฮ้ย เราจะไปกินพิซซ่ากันชิวๆนะโอมแต่5 บาทเขาจะให้ซื้อเหรอวะ ฮะ ขายหรือเปล่า5 บาท
ไม่รู้ต้องเคลียร์กับพนักงานนะ
เอ้ย มีพิซซ่าขายไหมครับมีตังค์อยู่5 บาท
ไม่มีครับไม่มี
เฮ้ยโอมไอ้ข้างหลังมันจะยิงเราว่ะโอมหนีไปโอ้ยมันยิงเราแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย นายยิงพวกเราทำไมวะ ลูกกระทืบมันเลยโอมเอาแขนมันตีหน้ามันเลย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยตายแล้วตายแล้วแบบนี้ โอ้เจอหมัดฉันเข้าไปเป็นไงเล่าอุ้ยมันหายไปไหนวะ
ติดคุก
จะ ทำการปฐมพยาบาลให้นะ เอาปฐมพยาบาลละโอ้ยไม่กินแล้วนะพิซซ่านะอิ่มลูกปืนแล้วว่ะไปกันดีกว่าไป ออกร้านดีกว่าแบบนี้ไปกระทืบมันในคุกไหมเห็นว่ามันติดคุกเมื่อกี้เราไปกระทืบมันในคุกไหมอาโอม
เราต้องไปจัดการมันหน่อยหน่อยแล้ว
ต้องไปกระทืบมันในคุกนะเราโหดมากจัดไปไปเลยไปรถอะไรดีเนี่ยรถคันนี้ นี่เลยรถพิซซ่าขับได้ไหมโอ้ขับไม่ได้โถ่เอ้ยแค่นี้แหละแค่นี้แหละหนังสถุนอ่ะแค่นี้แหละ bye bye กล้องหน่อยโอม แค่นี้แหละนะ โอ้หนังสถุนอ่ะ